อืม หนูไม่ได้บอกว่าพ่อหนูถูก พ่อหนูอารมณ์ร้อน แต่มันมีเหตุผลไง เคยรู้บ้างไหม รู้สึกตัวหรือยัง เนี่ยแหละค่ะ เหตุผลมันมีเหตุผลเดียวเลย มีแค่เหตุผลเดียวที่ทุกคนยังโกรธอยู่ เพราะทุกคนไม่เคยได้รับคำขอโทษ อากงกับแม่ยายไม่เคยได้รับคำขอโทษในเรื่องนี้ แล้วพ่อกับแม่เขารักหนูมาก ใช่อยู่ ตอนนี้อาจจะดีแล้ว แต่ตอนนั้นน่ะ ไม่เคยได้ขอโทษ หนูก็หมดมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ หนูไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าหนูหมด หนูรู้แค่ว่าหนูไม่อยากอยู่ใกล้เขา เวลาเขาไปคอนเสิร์ตหนูดีใจมาก เพราะหนูไม่ต้องอยู่ใกล้ๆ จนมันมาทะเลาะกันหนักๆรอบหลังหนูเลยรู้แล้วว่าไม่ได้ ไม่ใช่แล้ว หนูเลยเดินออกมาเลยง่ายๆ แล้วก็เริ่มใหม่ง่ายๆ เพราะว่ามันผ่านเรื่องที่หนักหนักสุดมาแล้ว อืม ค่ะ ประมาณนี้ หมดหรือยัง เดี๋ยวถามก่อน หมดหรือยัง ผลกระแสไม่น่าจะไปแล้วค่ะ เพราะหนูพูดหมดแล้ว ในสิ่งที่หนูอยากพูด เรื่องรถเรื่องอะไรเขาไม่ได้ทวง ไม่เคยทวงคันไหนก็แล้วแต่ไม่เคยทวงนะคะ ขอย้ำตรงนี้ พี่เต้ยไม่เคยทวงรถ ไม่เคยทวงบ้านนะคะ นะ เขาไม่เคยทวงนะคะ อย่าไป อย่าไปว่าเขาเรื่องนี้ เพราะเขาไม่เคยจริงๆ เรื่องนอกใจเคยมีค่ะ เคยมี เรื่องข่มขู่เหรอ เป็นฟีลเหมือนพูดว่าถ้าเกิดหนูพูดเรื่อง เรื่องนี้ เรื่องเนี้ย ก็จะแบบไม่เอาเลย ไม่เอาไว้แน่อะไรเงี้ย ฟีลนั้น เรื่องค่าใช้จ่ายพูดไปแล้วนะคะ โอเค ทุกคนค่ะ เดี๋ยวนะ น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วเนาะ หนูว่าหนูก็พูดชัดเจนในส่วนของหนูแหละ เราก่อนก็ได้ อะไรอะ อืม นะ หนูก็พูดชัดเจนในส่วนของหนูแล้วแหละ คิดว่านะ ไปแล้วนะคะ เหตุผลหลักๆ มีแค่เหตุผลเดียว ที่เป็นเหตุผลที่รู้แหละว่าถ้าพูดไปทุกคนจะเข้าใจแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดที่ต้องพูด แต่นะวันนี้มันต้องพูดแหละ เพราะว่า คนก็จะไปว่าภูเนาะ ไปว่าอาเทไปว่าภูไปว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นว่าทำไมเขาถึงไม่จบไม่หยุดไม่สิ้น เพราะเขารู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ นะคะ ส่วนนี้ก็มี แต่ส่วนที่ทำให้อยู่ไม่ได้มันก็มี ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ อืม